สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เบิ่งเพื่อนๆ เห็ดระโงกทั้งหลังผม โอ้สังลางอยู่ เดี๋ยวจะพาเก็บดอกบานครับ ดอกที่มันเป็นดอกจูมนี่เฮาหันได้เอา เพราะว่าเฮาจะ มักเชื่อนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นเก็บก็สิได้อยู่ประมาณแกงสองแกงนี่แหละ แล้วก็ซุปเป็ดไข่ก็หลายอยู่เด้อ เดี๋ยวผมจะพาเลาะปลา มื้อนี้ผม ผมมันเห็นตั้งแต่มื้อวานยังมื้อแลงแล้วครับ มาแล้วก็เห็นไข่เห็นหยังเพิ่นขึ้นหลายอยู่ เอาค่อยจะเลาะกันเนาะ นี่มาให้เบิ่งเพื่อนๆ นี่ อันนี้ดอกบานเฮาสิเก็บเลยนี่ ซุ่มใดบานหุ่น โอ้ยเพื่อนๆมาเบิ่งดู ซุ่มที่มันเป็น ดอกจูม อันนั้นคือดอกจูม เฮาสิปล่อยไปเลยครับ เพราะว่าเฮาสิ เก็บลงถังหมักเชื้อให้หมดละแถวนี้ มันเป็นละโงกเหลือง ปลายสมนิดๆครับ เหลืองอีหลีผมเอาไปแล้วครับ ที่เป็นเหลืองๆที่อีหลีนะผมเอาไป ใส่ถังหมักเชื้อแล้วที่เป็นดอกบานนะครับ อันนี้จะเป็นปลายสม นี่จะดอกงามๆถ้ามันเก็บไปได้แกงใหญ่เลยเหรอครับนี่ครับ โอเค เพื่อนๆ นี่ มีมีมาให้ชมทุกมือครับ อันนี้เป็นกลุ่มเก่าที่เฮาเก็บมือว่านเนี่ยแหละครับ แล้วก็กลุ่มใหม่กำลังเกิดสีอยู่ส่วนทางปุ่นเพื่อนๆฟังทางปุ่นเด้อ เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งเพราะว่ามันมีอยู่ ไข่หลายกลุ่มอยู่ มันกำลังเริ่มขึ้นเพราะว่ามันเป็นเห็ดละโงกปลายฝนคืองวดสุดท้ายแล้วเด้เพื่อนๆ กันยาตุลานี่จะเป็น อ่าละโงกสวนนี่มันจะหมดครับ พอดีหมด ถ้าตุลาเริ่มมีลมหนาวเขาแล้วเออหมดแล้วครับ เรียบร้อย มันนี่มัน เป็น อันนั้นของเขาอยู่แล้วเนาะครับ ฤดูกาลของเขาอยู่แล้วครับ แต่ว่าละโงกสวนนี่มันจะ ดีอย่างหนึ่งคือมันเกิดตลอด มันบ่คือจังละโงกป่าเพราะว่าละโงกป่านี่ อ่าเชื้อมันสิอยู่สองระยะก็คือต้นกับปลายเท่านั้นครับ ที่เหลือกับปะปลายแต่ว่าถ้าเป็นละโงกสวนนี่มันสิขึ้นสลับกันครับ เพราะฉะนั้นก็ปลูกป่าเด้อเพื่อนๆ ปลูกไม้วงยางลงเชื้อ จะได้เห็ดละโงกครับ ไม้วงยางก็หลายอย่างอยู่ดอกบ่จำเป็นต้องเป็นไม้ยางอย่างเดียวเพื่อนๆไม้พะยุง ไม้ มะค่า ไม้ชาติหมู่นี่ครับต้นชาติสะแบงหมู่นี่เขาปลูกได้หมดครับ สามารถปลูกได้แล้วซุมื้อนี้ครับบ่ผิดกฎหมายแล้วเราก็ปลูกเลยปลูกจักไร่สองไร่เพื่อเราจะเก็บเห็ดเนาะเพื่อนๆไปเดี๋ยวผมพาจะผมจะพาเก็บ ดอกบานไป อ่าใส่เห็ดเชื้อก่อนครับเพื่อนๆโอเคเอาฝากอีก โอ้ สวัสดีครับ ปอดเพื่อนๆละโงกเหลืองครับ พูดอะ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสที่สี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พูดอะซุ่มที่เป็นไข่มื่นตาเมื่อเราเพื่อนๆ เป็นดอกเมื่อไรเด้อพูดอะ พูดมีหอดดอกบานเขาสิเก็บดอกบานกันอยู่ ปอดอันนี้เป็นปลายสมนิดๆเหลืองปลายสมนิดๆครับ อันนั้นบานเมื่อแล้วเมื่อวานนี่เขาเก็บไป สองเทียทั้งเช้าทั้งบ่ายเขาเก็บไปสองเทียแล้วเด้อเพื่อนๆ แต่พวกนี้เพิ่งขึ้นเป็นดอกทันได้บาน ยังบ่ทันได้พร้อมสิเก็บเป็นเชื้อ ป๊อดคืองามบักแท้ ครับ เหลืองไปสมนิดๆพุ่นสังลางอยู่เพื่อนๆวันนั้นมันสิแกงในคักปานหยังนี่นี่นะพุ่นอ่ะ ซุปเป็นไข่กับโอโลอีเล่อยู่พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ เอ้ยไทยซุปเป็นไข่เบิ่งอีกเท่นึง พวกนี้คือเฮาหันได้ เก็บครับเฮาจะเก็บดอกบานเพื่อเฮาสิเฮ็ดเชื้อกันเพื่อนๆพุ่นอ่ะสักลากอยู่ ป๊อดละโงก ละโงกเหลืองไปสม แต่ว่า สมนิดๆครับ กด นี่มันขึ้น ช่วงปลายฝนแล้วล่ะเพื่อนๆนี่ ปาดโถ งาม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 มาได้เวลาพาเพื่อนๆมาเก็บดอกบานนะครับพูดนะดอกบานใหญ่นึงโอ้มีไข่ผมตัวข้างหลัง นี่ บุ้ย หมดอันนี้ขึ้นครับ ขอมันออกก่อน อุ้ยสปอร์ไหม ปาดงามครับ อู้มันดอกไง อือ นี่ครับนอนไปจังสีเลยเด้อเพื่อนๆวิธีการ ว่านเห็ดโอเคอยู่คนบ่หัก นะอันไข่ก็มีเอาเอาไว้นี่ละไข่ โอเคสองดอก ดอกไม้ก็นั่นเลย อันนี้สับลงนี่เลยครับ ดอกหน่อยๆอย่างสิสับลงไว้นี่เลย เก็บได้ สอง โอ้แฝด ปวดซุ่มนั่นสั่งลางอยู่มือแรงค่อยๆมันนำอีกครับ โอเค นี่ก็ไปมักเสือได้แล้วนี่ครับซ้ำนี่ ได้ดอกยังไงนี่ก็คุ้มแล้วครับเพื่อนๆสำหรับการมักสวัสดีครับ ปื๊ดไข่เบิ่งดูเพื่อนๆงัด ดินขึ้นมาเลยอยู่ซีไข่ อยู่จุดเดียว ที่ ตรงนี้ก็คักขึ้นกันครับ ปะ สามเพื่อนได้นี่สามไข่ อันนี้น่าจะเปื่อยครับมันมีดอก ไข่หน่อยๆนี่อยู่นี่ก็เปื่อยแท้แล้วครับ ป๊าดโถ ลามมาพี่เพื่อนๆนี่ อันนี้จะเป็นไข่แฝด ท่านได้มื่นตาอยู่ อื เดี๋ยวจะคุ้มไว้ครับ นี่ครับ อันนี้คือไข่ท่านได้มื่นตา ส่วนที่มื่นตาเราก็ปุระเก็บบานครับ โอเคครับผม พอละโงกสมอีกสอง นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นละโงกสม เพิ่งเห็นขึ้นสองไข่สองดอก เออ หมูบวกไปใส่หมด กวดหากันได้เห็นอยู่ อ่าเดี๋ยวรอเอาตอนบานครับ ป๊าดเพื่อนๆไข่มัน ผมสิให้เบิ่งว่าว่ามันขึ้นจาก ต้นไม้รุ่นไหนครับนี่ ต้นย่างหน่อยครับเพื่อนๆป๊าดเอาเชือกมาใส่ตั้งแต่นั้นพุ่นพุ่นห่างกันกับต้นใหญ่เบิ่งดูเพื่อนๆระยะห่าง เกิดจากต้นน้อยคักๆเลยนี่ครับหากมันมาฮอดแล้วเด้อเพื่อนๆอันนี้เป็นย่างเขาปลูกปีไก่นี่ครับนี่ ป๊าดแสดงว่าเพื่อนๆฮะย่างนี่ปีหนึ่งเขาสามารถใส่เชื้อได้แล้วเด้อไข่เห็ดขึ้นไหมก็สิว่าเห็นบ่พุ่นเพื่อนๆเนี่ยมันมาจากหากฝอยของต้นย่างนะต้นย่างน้อยๆหนึ่งนี่ครับปีบางอย่างนี่ผมปลูกนะ เพื่อนๆเอาไปลงได้เลยเด้อผู้ใดปลูกปีหนึ่งนี่สามารถฝังเชื้อได้แล้วครับเพื่อนๆ พูดไหม ก็สิว่า หนึ่งต้นย่างสองเชื้อครับเชื้อดีอยู่เด้นี่ เพราะว่าขึ้นคักอีหลีพุ่นไหมผมจนตกใจป๊าดโทษสะดอกที่แรกย่างมาเห็นนึกว่ามัน บ่แม่นอันนั่นครับใบไม้มันปกอยู่นี่พวกใบแห้งนี่มันปกอยู่เนาะ ผมดึงออกป๊าดเห็ด ต้นย่างขวบปีพอดีเพื่อนๆเพราะว่าปลูกปีกายนี่ก็เดือนนี้แหละครับ ผมปลูก ก่อนออกพรรษานี่ครับ ป๊าดโถเห็ดขึ้นเห็ดขึ้นเห็ดขึ้นไข่เห็ดจักสิเป็นละโงกเหลืองหรือสิเป็นละโงก สมครับ ท่านได้เห็นเพิ่นมื่นตาต้องถาเบิ่งอีกเด้อเพื่อนๆแสดงว่าต้นย่างปีหนึ่งนี่เขาสามารถวางเชื้อได้แล้วเพื่อนๆเปลี่ยนหลักการไหมใส่เลยครับ ไข่เห็ดละโงกจุดที่สามเพื่อนๆมีอยู่ หนึ่งดอก สองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอก หกดอกครับเพื่อนๆอู้กำลังกำลังขึ้นกำลังขึ้นพูดอะ กำลังขึ้นใหม่ๆเพื่อนๆโอ้มันเอามันเอาเมื่อนี่ ผมเห็นหลายกลุ่มอยู่ครับตอนนี้ยางมาเห็นสามกลุ่มแล้วเด้อ ใครเห็นละโงกเอาเขาสิคุ้มไว้ก่อน เพราะว่ายันมัน ฝนมันก็ฟ้าห้องบุ่มบั่มบุ่มบั่มอยู่ในตอนนี้ ยันฝนมาแล้วมันสิเปื่อย ไว้นี่ก่อนนี่ครับ ให้กลุ่มนี่ เห็นอยู่หกไข่ครับโอเค ไปเลาะเบิ่งอีกครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆจุดที่สี่ไข่กำลังขึ้น น้อยๆเอาเปาะไอ้แปะอยู่ครับเพื่อนๆนี่ป๊อดขึ้นมาไหม วันที่สี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเพื่อนๆบริเวณนี้มันเคยขึ้นเต็มหมดเนี่ย พี่ พี่เพื่อนๆกำลังเป็นไข่ขาวๆกูด่ะ อยู่พุ่นก็มี นี่พุ่มนี่ครับเคยขึ้นหลายๆเฮาบ่ได้หื้อดอกเอาเอาไว้นี่แหละเพราะเฮารู้แล้วว่ามันมีไข่ ปกไว้ก่อนปกไว้ก่อน แถวนี้เคยขึ้นเต็มเลยได้เพื่อนๆกูด่ะดอกดอกบ่ทันได้เห็นไข่บ่ทันได้ใหญ่ โอเคโอเค กลุ่มที่สี่แล้วเพื่อนๆ ไปไปเลาะอีกไปเลาะอีก ปาด มือเดียวเพื่อนๆย่างอยู่มือได้ตรงนี้ แล้วผมมันโปกกันคุ้มไว้พร้อมนะครับ ผมเคยเห็นเห็นมันขึ้นเนาะมึงเพื่อนๆย่างมาพ่อจนเห็ดปอดไข่บักไงหนึ่งกูด่ะกูด่ะ ปื๊ดโถ ปาดโถเพื่อนๆ นี่แม่เกือบเกือบเหยียบแม่ย่างมาอยู่ซุมือได้นี่เพื่อนๆนี่ เนี่ยมันเป็นทางทางยางลัดมาเนาะ ปาดเนาะพ่อไข่ นี่เป็นกลุ่มที่หาแล้วเพื่อนๆ ตะเปาะนี่แม่นโอ้อีหลีกูล่ะ ตะโปะนี่ก็ขึ้นเป็นไข่อีหลี ห่วยห่วยห่วยเปิดไปเรื่อยๆสิว่าขึ้นที่บ่หนึ่งสอง สามสี่เพื่อนๆ เห็น ปาดโถ ย่างอยู่ซุมือได้มองนี่นะ ก็เกือบมันเหยียบ โอเคโอเค ไปไปไปเบิ่งอีกไปเบิ่งอีก ไข่เห็ดละโงกครับ ไข่เห็ดละโงกกลุ่มที่หกแล้วเพื่อนๆพูดอ่ะ ปาดโถอันนี้นะจะเป็นละโงกสมละเพราะเคยเก็บอยู่ตรงนี้ เหลืองสม อยู่นี่มีสี่ครับเพิ่งแตกออกขึ้นมาใหม่ครับเพื่อนๆเห็นบ่เนี่ยเพิ่งสิขึ้นไปนี่แหละ โอ้โหสี่แล้วนะ พี่เพื่อนๆนี่ เอาถือว่าเป็นกลุ่มเดียวกันเลยครับ อยู่นี่ก็สาม อีแตกออกมาใหม่อีกเพื่อนๆสี่ห้าหก อืดโถ ในการในการ โอ้เคลียร์ไข่ติดครับ นี่ครับผมเพื่อนๆมีอยู่ มีกลุ่ม อาจจะกลุ่มสุดท้ายแล้วครับนี่ หกกลุ่มขึ้นนะโอเคสวัสดีครับเพื่อนๆ พอดีผ้าเพื่อนๆจากบ้านห้วยเนียมเพื่อนอยากเก็บแกงเห็ดก็เลยให้เพื่อนเลยครับกลุ่มนี้ มาเก็บเอาเลย
สวยงามมาก
เอา อุตส่าห์มาหอดบ้านหอดมองแล้วก็เลยเอาจัดการเอารถ ปาดเลยโอเคครับปาดนั่นแล้วก็ค่อยมานั่นเอาเออ จัดการรถ อันนี้
โอ้สวย
อืม เก็บเองมาเก็บเองครับถ้าอยู่สวนนี่ว่าได้มีปัญหาถ้าว่ามีเห็ด แต่ซุ้มไข่เขาเอาไว้ก่อนเอาแต่ซุ้มเป็นมื่นตา
จ้ะบ่เอาอันนี้บ่เอาบ่เอา
เนี่ย ครับ
โอ้โอ้
ตามจริงผมว่าเสียเอาไว้ถ้าเฮ็ดเชื่อได้นี่ <laughs> ว่าเสียเอาไว้ทาน ให้มันบาน แต่ว่าถ้าถ้าสีแกงก็พอดีแกงนะซ้ำนี่ พอดีงาม พอดีพอดีแกง
สวยงามมาก
<laughs> ละโงกเหลืองไปสม
นี่บ่อละโงกเรืองปลายสูง
แมนผู้เช่ากับไทยอยู่นี่แหละไทยเก็บไปเลยได้พูดอ่ะผู้เช่านี่ ห้อยเก็บแบบเอเล่เลย เอาให้มันพ่อแกง
เอ้ามันก็ออกเนาะเอ้า
ครับ
โอ้ยอย่างสวยเลยอ่ะ
อืม ปาดเลย
เดี๋ยวของไปของ
ไม่ใช่กินข้าวแล้วบอกไม่ใช่ ว่า แล้วมาตัดหญ้าให้
เออ
ส่องหมอยู่
ว้าวว้าวว้าวอุ้ย
ยางต้นบักไง
อ่า เก็บเห็ดเก็บเห็ด
<laughs>
<laughs>
อันนี้เฮ็ดอิหยัง
อันนั้นซัมเมอร์ปีดอกแก้เห็ดอย่างเนี้ยเห็ดหาดเห็ดบ่หาดเห็ดอันมันฝาดฝาดกินได้อยู่ได้แต่ว่ามันฝาด
เขาเจะว่าถ้าเฮ็ดอันนี้เกิดเฮ็ดละโงกสิเกิดว่าซั่น
แมนเกิดครับ
เฮ็ดหานั้นบ่
เฮ็ดเหยียบไข่เฮ็ดมันบ่
แมน
ยังว่าอยู่ให้สี่หาต้นน่ะเฮ็ดอันนี้ละคือ
บ่มีดอก เดี๋ยวมาเลย เกิดเออมันแมนมันเป็นเชื้อดีอย่างดีเลย
แต่ว่าเฮ็ดละโงกบ่ทันได้เกิด
นี่ครับ ว้า ดอกงามอยู่เด้ได้แกงอยู่ดอกแต่ว่ามันสีบัวไหลแล้ว เพราะว่า เก็บไปแล้วส่วนส่วนหนึ่ง
อืม
ก็ดีแกงเลย
อ่านดอกเฮ็ดเพิ่น
เอาละเห็นละเห็นละ
อ่านดอกเฮ็ดเพิ่น
อืม
สวยงาม
โอ้เฮ็ดเฮ็ดอันนี้เกิด
ละโงกเหลืองปลายส้ม
แม่นปลายมันจะสมครับ อันซุ่มชุดที่เหลืองเหลืองเลยบ่มีปลายสมเก็บไปแล้วนี่แต่ขาสักหลากอยู่นี่
อืม
มันเป็นคนละมันแบ่งสงสัยเชื่อมันสิมันล่ามใส่กัน
สีแดงๆมื้อนั้นเนาะที่เฮามาเอามื้อนั้นเนาะ
ช่วงแดงๆกันคักมัน
ดอกไง
โอ้ โอ้ยนี่นี่เฮ็ดจังไดนี่
เอา
มันมีไข่หน่อยไหม
ทั้งขางแล้วดึงทั้งขางแล้วเออนั่นแหละ เอาไว้เห็นละซุ่ม ใครติดมันจะสิ มาโอเคได้แกงหนึ่งครับ